เราก็คือติดเชื้อมาแล้ว แต่ว่าถ้าไม่ได้รับวัคซีนวันนี้ก็คือน่าจะดีที่สุดอะค่ะ วันนี้ก็มาฉีดแล้ว แต่ว่าไม่มีอาการอะไรเลยอะค่ะ สบายมากค่ะ
ได้ป้องกันตัวเอง ป้องกันสังคม ป้องกันทุกคนที่อยู่รอบๆตัวเรา การที่เราฉีดวัคซีนนี้ทำให้เรานี่มีความรู้สึกว่าเราไม่ต้องกังวลกับหลายๆอย่างนะฮะสิ่งที่ตามมาคือเราอยู่กับสังคมได้ ผมอยากจะชวนว่าทุกคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะฮะวันนี้มาเถอะวัคซีนเป็นสิ่งที่ดีลดการแพร่ระบาดอยู่กับสังคมจะมีความสุขครับ
สำหรับสถานการณ์โควิดของอำเภอสุไหงปาดีมีการแพร่ระบาดมากโดยเฉพาะในครัวเรือนทางอำเภอก็มีมาตรการในการระดมการฉีดวัคซีนเชิงรุกลงไปในพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับ
เป้าหมายของการฉีดวัคซีนตอนนี้เราฉีดตามศักยภาพของพื้นที่ที่ฉีดนะครับ รถ SCG คันนี้เป็นรถที่ทำให้การทำงานง่ายขึ้นเยอะนะครับทำให้พื้นที่สามารถที่จะควบคุมระบบห่วงโซ่ความเย็นได้อย่างดีนะครับตอนนี้วัคซีนจากจังหวัดก็ส่งให้โรงพยาบาลอำเภอในทุกแห่งนะครับเราก็สามารถที่จะนำมา standby ได้เลยแล้วก็พอพี่น้องประชาชนมารับบริการวัคซีนก็สามารถที่จะนำวัคซีนไปฉีดได้เลยครับ
ถ้าวัคซีนอยู่ในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสม จะทำให้วัคซีนนั้นด้อยประสิทธิภาพลงไม่สามารถควบคุมเชื้อได้ ก็ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนนะครับ ส่งรถมาช่วยเราเดินทางเป็นพันกิโลนะครับมาอยู่กับเรา
SCG เรามุ่งมั่นทุ่มเทนะครับในการช่วยเหลือสังคม เราพยายามคิดค้นนวัตกรรมต่างๆ เพื่อมาช่วยสังคมครั้งนี้จะเป็นเรื่องของรถควบคุมความเย็นนะครับจากโรงพยาบาลเอง หรือจากพื้นที่ต้นทางเอง ด้วยระบบเทคโนโลยี IoT นะครับสามารถควบคุมความเย็นได้แบบเป็นเรียลไทม์นะครับสามารถมอนิเตอร์ได้ เพื่อให้ประชาชนทุกคนมั่นใจว่าไม่ว่าจะฉีดที่โรงพยาบาลเอง หรือฉีดที่ปลายทางที่บ้านของท่านจะได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพเช่นเดิม
ทาง SYF ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะอย่างที่เราทราบกันว่าทางภาคใต้เนี่ยมีแนวโน้มการติดเชื้อที่ค่อนข้างสูง ทางเราก็เลยเข้าไปร่วมสนับสนุนทำให้วัคซีนไปถึงพี่น้องประชาชนในภาคใต้ เพื่อให้สามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติ
ในฐานะตัวแทนของสยามคูโบต้านะคะ เราก็มีความภาคภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตชายแดนภาคใต้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะได้รับวัคซีนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยที่สุดเพื่อที่จะสามารถที่จะผ่านวิกฤตการณ์โควิด -19 ครั้งนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ